โอ้
โอ้ยแม่เสียไม้แม่เทพเด็กกู
นี่ไงพี่นี่พี่ดู
ยังหลอก
เออพี่ผมฝึกว่าผมจะฝึกนารุเลยดีกว่ามาโอ้กูช่างแม่งละ
ก็ขอเล่นไปแล้ว
อ๋อได้พี่
เฮ้ยโอ้โหมึงตีโดนกูโคตรไกลเลยเด็ก
ถ้าโดนนารุจับเอฟอะยังไงก็ไม่รอดหรอกกูว่างั้นนะพี่ ต่อให้แม่นเอฟขนาดไหนอะมันตียิงคุยอะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กั้นนะ
เฮ้ย
มันตีไกลแล้วพี่ไกลมากเลย
คนจีน
ทำไม คลิปใหม่พี่โกซากินะ
มึงเลิกเถอะ ไอ้
ทำ
โอ้ ล็อกเครื่อง
พี่หยอย โมดีนะพี่
เรื่อง
โอ้อยู่นี้หมดเลย เฮ้ยไม่ไล่ครับวะ
อยู่กับพี่
กั้นเครื่อง
ระเบิดตูด
ไม่มีทูบไว้
โอ้โหโอ้โหแล้วบอกเล่นไม่เป็นนะครับเฮ้ยเล่นไม่เป็นใส่ใหญ่เลยครับ ว่ากูขอลงบ้างไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ลงเลย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ทิ้งนะ
เก๊กๆอยากไปหา
ก็นี่ไง
และยูนออกไปไหนอะ
มันไม่ไล่แล้วเนี่ย บนไม้เหมือนกันครับบนเหมือนกันเลย รู้ว่ามันไอ้เลื่อยแบบนานนานอย่างเงี้ยเล่นหน้าต่างเล่นหน้าต่างกับมัน
เล่นอยู่บ้านฟ้า
เหมือนฮิวิลี่อ่ะแพ้หน้าต่างเหมือนกันไอ้หย่อยก็เหมือนกันปรับมาไงโดนจุกอยู่ดีตัวเดินอ่ะ ตราบใดที่ยังไม่สามารถบิงทะลุผ่านกำแพงหรือไม้ได้เหมือนเนิร์ดโดนจุกหมดครับ
เฮ้ยอย่างเงี้ยมันไม่โดนอ่ะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
กั้นหน้าต่างด้วยอาร์ต
ไม่กันไม่กันไม่กัน
เนี่ยจบแล้วกูชีวิต เออ ที่รู้กันนะครับ นารูแพ้ทางไอ้สัส
ยกไม้
โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย
เอาสองครับ
โอ้โห
ได้มิงกี้ อย่าลากมาตรงนี้นะโอ้โหเฮียเมคไปละ ไม่ทันนะเมคช่วยก่อน
เฮ้ย ใครเล่นเมกอะ
เพื่อน
โอ้เพื่อนมาดึงผิดแล้ววะ <laughs> นึกว่าจะปล่อยตกเป็ด
What the fuck?
ผมไม่ได้เล่นเล่นไม้แผ่นเดียวนะ
อ่ะ แป๊บแป๊บกูขอแก้มือเพื่อนขอแก้มือ
เพิ่มติดยังแมทเทพ
อะไร นี่คิวเนี่ย เอ้ย เข้าไหมเข้าไหม เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ
แหลกอีกแล้วเหรอวะมิงกี้ทำมาบอกห้องแหลก
อะไรพี่ เอาให้ผมขึ้น
ครับมันโดนโมลีแล้ววะ
ไม่มันอุ้มไม่อยู่ โดนได้ไงวะ
ต้องกระเป๋าไม่กระเป๋าไม่ทันครับทุกคน
มันไกลแบบไกลเลยนะพี่
เอาไปตีอะไปกิ๊ก
แบบตัวอยู่ไม้แต่
เฮ้ยมิงกี้ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ตีถึงหน้าต่างเนี้ย
โอ้ยโอ้ยเน่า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 เหี้ยเน่า
เข้าตู้เลย เอา มันแหลกจริงทุกคน
มันไกลเลย
โมลี
มึงไม่ลงสนามแล้วใช่ไหมกูจะได้ไม่นี่ไอ้จะได้อะไร
ไม้รอไปแล้วไง
ประตูอยู่ไหนวะ
รถแตกพี่ ไกลมากเลย
แย่แล้วกูไปไม่ได้วะ
เป็นไงบ้างพี่
ยังไม่ได้
โอ้ ดีไม่เบ็ดมัน
กูเจอเมก เจออัพด้วย โอ้ยเหี้ยเพื่อนมาว่ะ
ผมเจอหลุมนะ
โอเค ออกเพื่อนออก เพื่อนไปไหนวะ เพื่อนออกเร็ว
เนี่ยกูชอบโดนเข้ามาติดอะไรของมันนี้
ออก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 เร็วเร็ว โอ้โห
เฮ้ย โอ้โหพี่เอ็มไม่ใช่แล้ววะ เอ้ยมันปล่อยเหรอ โอ้โห พับไม้ไปแล้วเลื่อยทะลุไม้อะ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่า เมื่อไม่ใหญ่ ดี ทิ้งฉันคืนผมสมใจพระนี้ฝากไว้
ไอ้มึงจะไปชนะได้ยังไงวะเนี่ย
คนไทย พักก่อน ไม่ไหว พักเถอะ จริงๆขอร้อง